เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะเรามานั่งกินกันสามรอบก็ไม่เห็นป้ามาสักทีสักรอบนึง
ป้ากินไม่พร้อมมือ
เอาตอนป้ากินเพิ่งทายไปจ้ะ
ไม่มีใครถ่ายเลย
ถ้าแม่นเขาได้ออกมาสาย
ป้า เรากินจนออกไปข้างนอกหมดเลย
นะคะสีแกงดอกไม้แกง
3-4 โมง
ส้มตำนะคะนี่ค่ะเยอะแยะเลยนะคะ
โอ้ลวกเสร็จแล้ว งานเปรี้ยว
ส้มตำ
ตำกินแล้วก็ให้บ่บาดนี้
นี่นะคะเปรี้ยวก็ตำเส้นนะคะ
ทั้งกินทั้งร้องไห้นั่นเลย
เออ
ทั้งกินทั้งร้องไห้อะไรมันแซ่บหลาย
เปรี้ยวก็ตำเส้น
กินไปน้ำให้ไปน้ำ
ใส่
แกงอะไรเป็นแกงอะไรเบิ่งดู
กินเบิ้งแกงหน่อไม้ไส้กบ
แซ่บ ที่เราบอกภาษาของ
แกงน้ำจืด แกงน้ำเค็ม
เออ เขาเรียกว่าอันนี้แกงทะเลอันนั้นแกงอะไรนะ
แกงโคก
แกงโคก
แกงโคกแกงป่า
เออแกงโคกแกงป่า
เสือไม่มากินเขาเสือ
เดี๋ยวยังทำงานไม่เสร็จจะเอาไม่เสร็จ
บ่เผ็ดหรอก กินได้ ไม่เผ็ดแกงมาใหม่นะ ไม่ได้ใส่พริกหลาย
จริงเหรอ
เอา มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอานี่ อันนี้หนังไก่ ไป
เดี๋ยวเนี่ยถ้าเหลือแล้วเราก็เอาผัดผักกระเฉดกินนะ
นี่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 โอ้โห
เอามาตั้งเยอะ
นี่ตัวกินเนี่ย
เดี๋ยวจะไล่ไปลงน้ำอยู่จากมือไว้
อ่ะป้าดาไม่ถึงเลยนะ
ถึงถึงถึง
กินเป็นแต่ หาบ่เป็น
เส้นเรากำลังเค็มพอดีเลย
มือยาวไป
บุอัน
ทำไมเพื่อนไม่ไปทางลุงกับเขาอ่ะ
ไม่จะ
บุอัน
ตั้งเลย
ปลาผักกระเฉดไว้อยู่บ่บุ
มันก็ยังเลย
น้ำมีแบบยังไง
ปากกามันนี่ก็ได้
ปลาทบ้านกินเป็นอยู่บ่ผักน้ำนะ
แมวรู้สึกเจ็บปาก
เห็นแต่ลุงอะเนาะเรามา
ยุ่มยำยุ่มยำกันนะเนี่ยแซ่บ
ยาวจัง
จะกินเห็ดสักอัน
นี่นะ นี่น่าแซ่บๆเนาะ ผักกระเทียมก็แซ่บผักขะยาก็แซ่บหน่อไม้ต้มก็แซ่บ
หอม
ไปออมซื้อเอาหรือไม่เก็บเอาเงินมา
อะไร
เอาไปออม
ผักอีอ่อม
เก็บเอา
เขาอย่างเนี้ย
เก็บเอาในนา
มันหอมนะ
ลุงเสือไปเก็บมา
มันหอมนะงา
หอมไหม
ซื้อมันไม่หอม
เขาปลูกใส่ปุ๋ย
อืม
อันนี้ธรรมชาติ
ค่อยอยากชิมมึง เห็ด
อร่อยนะ มันไอ้กลิ่นไอ้ออมมันเข้าดั้งเลยดิ
เห็ดผักขม
ไม่ขมกินแล้วมันไม่ขม
เห็ดพึ่งขม
แล้วมันบ่ขม
อืม
ต้มจืดแล้ว
เออ
อืม
สมล่างย่างดีไปแล้วเดี๋ยวไปใส่ตู้เย็น
อร่อยมาก
ถ้าคนมักกินเค็มก็
เธอจะร้องไห้ทำไม
งาน
เธอทำเองฉันชิมเลย
จืดจืด
อกหัก
ถอยแล้ว
บ่ขมบ่ขม
เผ็ด
เรื่องหลายอยู่
กินไม่ได้มันเผ็ด
เดี๋ยวก่อนจะเอามาให้ก้อยอยู่มาก้อย
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะ
ฝ้าวกินก่อน
เผ็ดจ้าเผ็ด
เดี๋ยวบาอันนั้นสิให้ ฝ้าวกินก่อนเดี๋ยวบาอันนั้นสิให้
หมึกแบบ
มันตากแดดปะ
มีคนผสมปูนด้วยเหรอ
ฟังม
มืดบอกว่าป้าดาขึ้นมาแป๊บเดียวแกลงไปแล้วประมาณ แกบอกว่าเวียนหัว
แล้วก็นึกว่าฝนจะตกเนาะก็เหมือนเพิ่งมาขึ้นนะ
ใครเวียนหัวประดาบอก
มันบอกป้าดา
ไม่มี
แต่ค่อยไปแกะนั้นหมดเลยแล้วค่อยเวียนหัวเลยลงมา มันร้อนมากมันคุ้ม
ก้ม ก้มเลยก้มเลย
เดินนะมาโจ๊กก็จะ
แกะตัวล็อก ล็อกล่อง
ภาษามาเมื่อเช้าฝนตกตลอดทาง พอมาถึงวังปู่
ป้าดาเจอป้าสาเจอฝนไม่เจอร้อน
ตัวนี้นัว แต่ตัวนั้นน่ะจืด
เออ
หนีฝนมาเจอร้อนภาษา
นี่นวดจะไม่ขึ้น
ตกแห้งอ่ะลิ
เออ ถ้าตกที่นี่จะได้ไม่ต้องรดต้นเหนื่อยแปลงหญ้า
ไม่ได้กบ
เป็นยาก
โอ้ย มาเขาให้ประดาเบิดสอบนี่ได้หนึ่งเท่าเดียวเด้อนี่ล่ะ
กบกระจงกระดูกให้ ขามันดิ
ทำไมไม่ใส่มาทั้งตัว
ก็เอาผ้ายางแล้วคลุม
กบนะไหม
นะ
เขาบอกกบทำไมไม่ใส่ทั้งตัว
ใส่ทั้งโต ลุงเสือเป็นคนฟัก ฟ้าตกใส่ทั้งโต มันสิเป็นสภาพ
กล้ากินบ่
เกียดมาหา
ใดวะ
กล้ากินบ่ใส่ทั้งโตหนูนะ
รัก ต้มไข่แล้วบอกดิ
ไปใต้บ่ ไปใต้บ่
เมื่อวานนี้ยาผ้าเอาเพื่ออัน
ใส่เด็ก
ก็เลยว่าเขตว่าเราเดี๋ยว
เทศ เทศ
ตอนนั้นเจ้าเอามาให้แม่ค่ะแบบไหน
เราเลยย่าง
นี่แม่เราซื้อแบบยางมาหรอบ่
แบบสดเลยบ่แบบ ไปเห็นอะไรกลับมาแบบสดเลย
เรามาย่างเอา
เพราะท่านได้ตายจะโตแล้ว เราก็เอาเข้าตู้เย็นเลย
แล้วว่าฝากมาให้ร้านเราอะ ก็แล้วว่าร้านมืดหรือร้านมืดหรือร้านมืด
แบบไหน แต่ว่าค่อยอะ
สองร้าน
แกงไม่ทะเลนะนัว แกงไม่ป้านะ
เข้มบอก
หอมแต่ว่าจาง
กินซัวกินจาง
หอมมันหอมมันหอมแต่มันจางแต่เนื้อนัว
ใจร้ายแล้วสิเอ็ม ดูให้หน่อย
นัวปลาหมึก
5 นาที พอยัง
ยัง
ท้องข่อยเด้
คลิปนี้
มองไม่เห็นบอก
เว้ย
ก็เนี่ยต้องได้มือบ้านสามมือถือไม้คู่มือ
ไปบอกเขาดู
ยังบ่เบื่ออีก
เห็นคลิปอยู่
8 นาที
จุดจะจุดจะ ลงแล้วบอก
แล้ว เวลาของปุ๊คนเดียวกับ
ว่าเพื่อนเขา
นั่น
เพื่อนเขาลุงเคนแล้วเขาจัดงานแล้วเขาจัดมังลือไม่ได้
นี่นะคะสิ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตห้องน้ำนะคะไปถึงไหนแล้วนะคะ เป็นคลิปแรกของป้าท้ายบ้านนะอัปเดตห้องน้ำนะคะ
โอ้ โห ไปดูกันเลยนะคะ
ปึ๊บโอ้โห
FC จ๋าโอ้โหช่างทำห้องน้ำด้วยไวมากนะ FC ป้านี่นะคะขนาดมาแค่2คนนะวันนี้
นะคะ
นี่นะคะทำแบบ
ห้องน้ำ
สบายๆนะคะงานเหมาทำเร็วก็ได้เร็วทำช้าก็ได้ช้านะคะแต่เขาออกลวดลายมาสีมือเกียงเหล็กโอ้ยนะ
โอ้ ชื่อโอ้โห
นี่นะคะเมื่อวานนี้
เป็นลายสวยมาก
สวยมากเลยเข้าไปดูนะคะนี่นะคะป้าที่บ้านก็สะดุดทุกห้องนะคะเป็นลาย
ล็อก นะคะ
ลบมันแบบ
เป็นลายที่
สโลปอยู่ที่ปลายเกลียงของช่างนะคะปาดไปปาดมาออกมาก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะสิโอ้นี่นะอย่าเพิ่งเวียนหัวนะสิ
รูปลีลา
<laughs> อย่าเพิ่งเวียนหัวนะนี่นะนี่แหละทำผิดขั้นตอนนะไอ้ตีเราปูกระเบื้องก่อนก็จะเป็นแบบนี้นะนี่นะคะอีกลุงอีกคนนึงนะเก่งนะเมื่อวานเนี่ยไอ้ป้าที่บ้านมา
วันนี้
สัมภาษณ์เขานะคะดูสิคะนี่นะคะ
นี่นะคะปี
ก็ดูดีนะคะตีดู
เมื่อวานนี้ทำห้องนี้นะคะลายสวยมากเลย
อู้สวยสวยสวยนะคะตี
นะคะ
การโปะปูนหนาปูนบาง
จินตนาการเอานะตี
ปูนขึ้นเงาหรือไม่ขึ้นเงานะคะมันอยู่ที่
ใช่
การป้ายปูนนะคะ
เดี๋ยวล็อบเหรอ
ป้ายปูนตบน้ำนะคะตีเนาะก็ปาดไปปาดมาให้มันเป็น
ขัดมันขัดมัน
ศิลปะ นะศิลปะล้วนๆนะคะตี
วันนี้นี่ค่ะ
คลิปนี้ก็ดูตามภาพเลยนะคะ
ห้องนี้ เมื่อวานตรงนี้นะคะนี่สวยมากเลยนะคะดูดีๆนะคะทีเขามีลายลูกเล่นเยอะนะช่างจินตนาการไปเรื่อยเปื่อยนะคะที่นะนี่ทำไปเรื่อยๆแต่เร็วมากนะคะเรื่อยๆแต่เร็วมากเอาวันนี้มาแค่2คนเหรอฮะ
ก็เบื้องน้ำอ่าง
นะอ๋อ
กับ คนเอง
อืม
มีธุระ กับก่อน
อืมเพราะว่าเมื่อเช้านี้ไม่ได้มากับเขาไม่ได้เข้ามาถ่ายเพิ่งจะมาตอนเย็นนี่อืม
ในห้อง น้ำ
อืม
ปูนทุกห้องน้ำ